โอ้โห เห็นตัวเลยครับผมขึ้นอยู่ นู่นครับผม โอ้ปลาแล้วครับ ใกล้เลยครับผม มาเลยที่ผมตัดให้ มาแล้วครับผมแต้มแรก อย่างมันเลยครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของคนรักและชอบในการตกปลา ในหมายธรรมชาติครับผม วันนี้นะปลาหมึกอยู่ที่คลองแยกคลองจระเข้นะครับหมายลับๆแต่ว่าจะไม่ลับอีกต่อไป <laughs> ครับผมวันนี้มาคนเดียวครับเอามอเตอร์ไซค์มา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับโอ้โหมาอย่างเร็ว สดครับสดใสขนอง ตรงนี้จะเดินขึ้นลงยากนิดนึงนะครับจะชัน แล้วก็สถานที่จอดรถ ก็รถยนต์จะจอดไม่ได้นะครับ ถ้าจะมาก็ใช้มอเตอร์ไซค์มานะครับ กดแล้วครับกดแล้ว มาเลย ดูกดแล้วครับกดแล้วครับ โอ้ยเห็นตัวเลยครับผมขึ้นอยู่ นู่นครับผม โอ้ปลาแล้วครับ ท่านผู้ชม โอ้ยยี่สกสวยๆครับ หลุดไปแล้วครับโอ้ย โอ้ไม่หลุดไม่หลุด มาแล้วครับนี่ โอ้สวยอยู่ครับตัวนี้ โอ้โหหลุดจ้อยครับไส้สวยเลยครับ โอ้เสียดายครับผม ไม่มีที่ตักครับไม่ได้เอาที่ตักมา อุตส่าห์งัดออกจาก ตัวได้แล้ว โอ้โห นี่แหละครับเสียโอกาสเลย โอ้อย่างมันเลยครับท่านผู้ชม <laughs> งัดออกมาจากตอได้แล้วน่าจะไซส์ประมาณสักโล5หรือโล2เนี่ยครับ โอ้โห เอาเลยครับเอาเลยครับ มาแล้วนู่น ครับมาเลยครับ มาอะไร ปลานิลครับผม ปลานิลก็มีนะครับท่านผู้ชมปลานิลสวยๆด้วย ได้ฝ่ามือเลยครับ โอ้โห โอ้โห ไม่อยู่ครับผม โอ้ยเบ็ดตกน้ำ โอ้ยรุดจ่อยง่างครับ โอ้ ดีนะไม่ได้เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไว้ โอ้ย ง้างครับท่านผู้ชม ชินุเบอร์หนึ่ง ก็โอเคครับนะตอนนี้ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงนิดๆหมายนี้เด็ดจริงครับ มีของใหญ่แน่นอนครับผม เสียดายวันนี้นะปลาหมึกไม่พร้อมเท่าไหร่ ก็หมายนี้ก็มาก็เสียดายไม่ได้มาก็เสียดายว่าเลยครับ ทั้งคันพุ่งทั้งเบ็ดง้างทั้ง คันโกงโอ้ มีครบรสชาติเลยครับคลองแคบๆเล็กๆเสียดายฟ้าฝนมืดครึ้มครับ แต่ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับแต่เหยื่อนะปลาหมึกหมดแล้ว ตีไปข้างในนู่นเลยนะครับแล้วก็มีไอ้ตัวนั้นนะครับกวนเบ็ดอยู่ก็เลยไม่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาหมายนี้ก็ ทักมาคุยกันนะครับทักมาคุยกันทาง คอมเมนต์แล้วกัน นะปลาหมึกจะปักหมุดให้ครับ เราจะลืมรักษาความสะอาดกันด้วยครับผมขยะเยอะ คลองชื่อคลองไม่รู้ชื่อคลองอะไรเหมือนกันนะครับ ก็มาตามหมุดที่น้า เขาปักหมุดให้นะปลาหมึกเช่นกัน ก็สนุกครับมีเวลาน้อยเฉยๆก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้าปลาหมึกด้วยนะครับ น้าปลาหมึกน้าปลาเล็กก็จะพยายามหาหมายที่สวยๆหมายเด็ดๆมาฝากกันทุกคนครับ ก็น้าปลาหมึกเองก็ไม่ใช่เซียนเบ็ดที่ไหนครับ การนำเสนอของน้าปลาหมึก อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจนะบางคนก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่ได้คิดจะแข่งขันกับใครครับผม น้าปลาหมึกก็ยังเป็นมือใหม่เป็นมือสมัครเล่น ก็ พยายาม อยากท่องเที่ยวธรรมชาติครับผม เดี๋ยวยังไงเราเก็บคันแล้วครับเราสรุปแต้มให้ชมครับผม เวลาน้อยไปหน่อยครับ ได้ปลานิล เล็กมา2แต้ม กับตะเพียน1ยี่สกแว้น1ครับแต่ยี่สกตัวที่หลุดตรงเนี้ยไปสวยครับผม ตัวที่ง้างเบ็ด 2-3 ตัวนั้นไม่รู้ยังไม่เห็นตัว ปลานิลนี่น้าปลาหมึกจะปล่อยครับ ปล่อยไปครับปลาหมึกเล็กนะครับ แล้วก็ ตะเพียนเขายังท้องครับผมพอท้องอยู่น้าปลาหมึกขออนุญาตปล่อยนะครับ ปลาไข่ครับผม ปล่อยเบาๆปลาไข่ปลาไข่ครับ ส่วน2ตัวนี้จะไปให้น้าข้างนะครับ ก็มาพร้อมกันแหละครับเขาจอดรถปุ๊บน้าปลาหมึกก็วิ่งเข้ามา เขาก็เลยเสียสละให้เราได้ลง เขาจะนั่งตกตรง ต้นมะขามเทศ ไม่ใช่ต้นมะขาม ต้องขอขอบคุณน้าเขาด้วยครับผมแล้วน้าปลาหมึกเก็บแล้วให้น้าเขามาลงครับตรงนี้น่าจะไซส์ใหญ่อยู่ตรงนั้นน้าเขาก็ได้นะครับได้ยี่สก แล้วก็ร่มเย็นดีด้วยครับเป็นต้นมะขาม ก็น้าปลาหมึกอาจจะพักสัก 2-3 เดือนนะครับผมอาจจะมีคลิปจากอื่นมาให้ได้ชมกัน ก็ ยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อโอกาสหน้าครับ ธรรมชาติสวยงามเสมอ รักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ โอเคครับนะจะให้ชมสภาพหมายครับ รถก็ลงมาจอดข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ สะพานสีชมพูครับผม ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะไปหมาย เสาไฟล้มนะครับ นี่ครับคลองก็แคบประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเก็บคันแล้วครับเก็บเรียบร้อยหมดแล้วไปขอให้ทุกคนมันหมานอยู่ดีมีสุขกันทุกคน เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ